วันนี้อยู่บ้านนอก ก็เลยจะลองทำ ขนมปังกินกับกาแฟ อันนี้สอนใครไม่ได้ เพราะว่าเราก็ลอกเข้ามาจาก จาก YouTube แต่ก็ไม่ได้มี เครื่องครบครันนะ มีแต่ยีสต์อย่างเดียว กับน้ำเปล่า แล้วก็นวดแล้วก็จะทิ้งไว้ว่ามันจะขึ้นไหม ไม่ใช่มืออาชีพนะ ลอกเลียนเข้ามา ดูจาก YouTube นี่แหละ มันจะรอดไหมไม่รอดก็ว่ากันไป นี่แต่ยีสต์จริงๆ ใส่น้ำเปล่านี่แหละ ไม่มีนมไม่มีโยเกิร์ต นะ มือใหม่สดๆ ลอกเลียนแบบมาจาก YouTube ไม่รู้ช่องอะไร ขอบคุณมากๆนะคะ ดูหลายช่องก็ดูหลายสูตร อันนี้เสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้ ดูที่ว่ามันจะ มาดูกันอีกทีว่ามันจะ ขึ้นไหม เอาผ้าคลุมไว้ จะทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาที ถ้ามันยังไม่ เป็นก็จะทิ้งไว้นานกว่านั้นอีก เรามาดูซิว่าสี่ สี่สิบห้า นาทีเอง เราไม่รู้ว่า เฮ้ย โอเคเลย เดี๋ยวจะมานวดอีกแป๊บหนึ่ง สี่สิบห้า ผ่านไป สี่สิบห้า นาทีเนาะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้ ใช้ได้ สูตร ก็นวดอีกก็จะทิ้งไว้ก่อน นวดให้ นวดแล้วก็จะทิ้งไว้แล้วก็จะมาแบ่ง นวดเสร็จก็จะทำมาเป็นก้อน ไม่มีอะไรตัดก็เอาอันนี้ตัดเนาะ อุปกรณ์ก็ไม่มี เห็นเขาทำมันง่ายง่าย ทิ้งไปเนาะเป็นเรียนรู้ไป นวดเสร็จทิ้งไว้ อีกก็จะมา ทำเป็น รูปทรงว่าเราจะทำยังไงรูปทรงอะไร เนื่องจากมันเป็นแป้งแล้วอ่ะ เราก็ไม่อยากให้มันเอาไปทอดอีกเนาะน้ำมันอีก สุขภาพยิ่งสำคัญโควิดเนี่ย ถ้าความดันเราสูงน้ำตาลเราเยอะ มันก็จะมีปัญหา เลือดไปสูบฉีด ปอดเปิดเราก็จะแย่ได้ช่วงรอแป้งไปดูสามีทำอะไร ใส่พื้นใหม่ แล้วก็จะเอาตู้เย็นตัวนี้เข้าไปแทนที่ สามีเป็นคนละเอียดอ่อนมาก ทำอะไรก็ต้องเป๊ะเป๊ะ อันนี้เครื่อง รับแสง ท้องฟ้าสวยอยู่นะ เดี๋ยวก็ตกหิมะตกเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวหิมะก็ตก เสร็จแล้วก็จะมา ไม่รู้จะขึ้นรูปยังไงเนาะก็ ก็รออย่างนี้ก่อนแล้วกัน ขึ้นแบบนี้ไว้ก่อน พูดอย่างกับตัวเอง เป็น professional เนาะ ที่ไหนได้ ก็เรียนลอกมา ดูเขาเขาทำแบบนี้ใช่ไหม อันนี้มือใหม่นะคะ มือใหม่ สดๆค่ะ เขาทำอย่างนี้ใช่ไหม แรกๆมันอาจจะไม่สวยเนาะ เราทำกินกับกาแฟที่บ้านนอก เออ ไม่ได้ซื้อ สามีมาดูแล้วสามีมาให้กำลังใจ สามีเขาก็มาให้กำลังใจ เราไม่ถนัดเนาะ ไม่เอาสวยเนาะ เราเอาแบบ เราเอาแบบได้กินพอ เสร็จแล้วไม่สวยนะ จะทิ้งไว้แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ ไข่ก็ไม่มี หมด เอาน้ำผึ้งกับเนยก็แล้วกัน โอ้ มันพองตัวขึ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวคราวหน้าแก้ตัวใหม่ ออกมาก็ตามอัตภาพ ไม่สวยหรอก มือใหม่เนาะ ไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่ ถ้ามีงาใส่นี่จะดีมาก แต่ครั้งหน้า แก้ตัวใหม่ พร้อมเสิร์ฟ
Man sitter inne i en färja så ser det ju ut som man är stilla. Och det är man ju inte.
ข้างนอกแดดออก
Samma sak när man sitter. Jag vet inte,
นิดหน่อย
hur
ท้องฟ้าสวยจังเลย